คือ Siriraj ของเรานี่เป็นสถาบันที่เก่าแก่ แล้วก็มีจุดเด่นสำคัญคือว่า เป็นลักษณะของ seniority ครับคือเราอยู่กันลักษณะเหมือนพี่น้องแล้วรับ นับถือรักใคร่นับถือกันเหมือนพี่น้อง เป็นมันนมนานแล้วนะครับคือเราจะ ให้ความเคารพ นับถือผู้ที่มีอาวุโสกว่านะแล้วก็เราอยู่กันอย่าง เหมือนอย่างมีครอบครัวเดียวกันแล้วก็เมื่อจบไปแล้วเราก็มีความรักใคร่สนิทสนมกันแล้วถ้าคือถ้ารู้สึกว่าถ้าเราไปไหนถ้าพบ ถ้ามาจาก Siriraj ด้วยกันนี้เราจะ มีความ สนิทสนมกันแล้วก็ให้ความ สนิทสนมกันเป็นพิเศษนะครับซึ่งนี้เป็นลักษณะของ seniority ที่เรา กระทำกันเรื่อยมาซึ่งเป็นสิ่งที่ผมภูมิใจมากช่วงหลังๆนี่ เรามีนักศึกษาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ความใกล้ชิดสนมก็เริ่มลดน้อยลงไปเพราะว่าจำนวนคนที่มากขึ้น แล้วก็ไม่ได้อยู่ร่วมกันและบางทีอาจจะไม่พบปะสังสรรค์เขาเท่าที่ควรนะครับเพราะนั้นไอ้ความเป็นห่วงที่สุดคือไอ้การที่สนิทสนมเหมือนญาติพี่น้อง ที่เคยมานั้นจะค่อยๆเลือนหายไปนะครับ แล้วก็อีกประการสำคัญคือ ในยุคปัจจุบันนี้ นักศึกษาส่วนใหญ่ ก็มุ่งถึงในเรื่องการ เรียน หนักในการเรียนมาก โอกาสที่จะมีก็ได้สังสรรค์เล่นกีฬาหรือพบปะสังสรรค์กันก็น้อยลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นในจุดนี้ก็เป็นจุดอันหนึ่งที่ผมเป็นห่วงว่าอนาคตของเราคือเกี่ยวกับเรื่องการพบปะสังสรรค์ด้วยการเล่นกีฬาอย่างสมัยก่อนนี้ที่เคยมีประจำจะค่อยๆเลือนหายไป การเป็นแพทย์นั้น สิ่งสำคัญที่สุดคือ เราจะต้อง อุทิศเวลาให้กับ การฝึกฝนตัวเองด้วยการเรียนมากๆนะครับ แล้วก็สำคัญคือต้องมีจิตใจที่จะ รักคนไข้และเป็นห่วงดูแลคนไข้เหมือนญาติพี่น้องเพราะนั้นในช่วงหลังๆนี่ ในเรื่องการรักษาเส้นนี้จะค่อยๆเลือนหายไปนะครับ แล้วก็ผมเป็นห่วงมากคือ ในอนาคตการที่จะ การดูแลคนไข้หรือการที่จะความรับผิดชอบต่อคนไข้เหมือนสมัยก่อนนั้นจะ ค่อยๆลดน้อยลงไปแล้วก็ปัญหาที่เกิดตามมาคือเกี่ยวกับเรื่องการถูกฟ้องร้องอะไรต่างๆจะคือความสัมพันธ์กับ แพทย์กับคนไข้จะ ค่อยๆเลือนหายไปเป็นลักษณะของธุรกิจมากขึ้นเพราะนั้นไอ้ความสัมพันธ์นี้จะ ทำให้เลือนเจือนจางไปเพราะนั้นโอกาสที่จะถูก ฟ้องร้องที่ในยุคปัจจุบันที่เกิดขึ้นบ่อยๆที่เราจะได้ยินเสมอนั้นก็เป็นทำให้ จะทำให้เกิดความยุ่งยาก ในการกับคน กับแพทย์รุ่นใหม่นะครับ